ประธานในพิธีนะคะ ขึ้นมาทำพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะดิฉันขอกราบเรียนเชิญคุณสุทธิพงษ์อัมพุทธรองประธานกรรมการบริหารเดอะมอลล์กรุ๊ปนะคะ ขึ้นบนเวทีพร้อมกันนี้นะคะ ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ ดังรายนามต่อไปนี้ร่วมในพิธีเปิดค่ะ คุณวันชัยจันวัฒนรังกูลผู้จัดการใหญ่สายบริหารการค้าเดอะมอลล์นะคะ คุณสวัสดิ์มิตรอารี นายกสมาคมแฟรนไชส์และ license ค่ะ คุณลำพูจันลานะคะ รองประธานชมรมเบเกอรี่แห่งประเทศไทยค่ะ คุณปริทัศน์ศิวดิตนะคะ Food Service Manager บริษัทฟอนเทราจำกัดค่ะ และคุณมีชัยอมรพัฒนากุลสมาคมบาริสต้าแห่งประเทศไทยค่ะ ค่ะ และงาน Thai Franchise and SME Expo งาน Thailand Coffee Tea and Drink และงาน Thailand Bakery and Ice Cream 2011 กำลังจะถูกเปิดขึ้นอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านี้แล้วนะคะ ดิฉันขอเชิญให้ทุกท่านนะคะ ร่วมนับถอยหลังพร้อมๆกันนะคะ เริ่มจาก 5 4 3 2 1 ค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ และบัดนี้นะคะงาน Thai Franchise and SME Expo งาน Thailand Coffee Tea and Drink นะคะ และงาน Thailand Bakery and Ice Cream 2011 นะคะ ได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นการรวมงานแสดงนะคะทั้ง 3 งานเลยทีเดียวค่ะ ที่ผู้มีเกียรตินะคะทั้งหลายได้เข้าร่วมงาน แล้วก็ให้ความสนใจเป็นอย่างดีมาตลอดเวลา 5 ปีติดต่อกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเก็บภาพนะคะให้พี่ๆสื่อมวลชนร่วมกันเก็บภาพนะคะ เป็นที่ระลึกในวันนี้นะคะ
โอเคเอาหน้าก่อนเอา เบียดมาเบียดมาแล้วครับซ้อนไหลซ้อนไหลครับ นี่นะครับกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ ครับผมขอกล้องนี้ครับ สวยเลยนะครับ
ค่ะแล้วก็เป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลยนะคะดิฉันขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะและในโอกาสนี้นะคะทาง Kavin Intertrade นะคะก็มีของที่ระลึกนะคะที่จะมอบให้กับทางท่านประธานด้วยนะคะคุณสุทธิพงษ์อัมพุทธนะคะ ค่ะขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะทาง Kavin Intertrade นะคะมีของที่ระลึกมอบให้ท่านประธานด้วยล่ะค่ะ ค่ะ และท่านประธานนะคะก็ขอมอบช่อดอกไม้นะคะเพื่อแสดงความยินดีนะคะให้กับคุณกวินด้วยนะคะ
เบียดมาประธานโทษเบียดมาแน่นๆเลยครับ โอเคได้ครับได้ขอบคุณครับ ท่านประธาน